วันนี้หลวงพี่ก็จะมาเล่าเรื่องราวของนรกภูมินะ หลายๆคนเนี่ยก็เข้าใจว่านรกภูมิเนี่ยจะเป็นสถานที่ ที่เอาไว้ลงทัณฑ์ผู้ที่ทำบาป ซึ่ง ก็ถูกแล้วครับ มันเป็นสถานที่ที่เอาไว้ลงทัณฑ์ผู้ที่ทำบาป ซึ่งขุมใหญ่ๆเนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมด แปด ขุมด้วยกัน แล้วก็ยังมีขุมย่อยๆอีกมากมายเลย แล้วก็ยังมีนรกขุมพิเศษอีกนะที่อยู่นอกเหนือจักรวาล วันนี้หลวงพี่ก็จะมาพูดถึงแค่นรกขุมใหญ่ แล้วก็บวกหนึ่งคือนรกขุมพิเศษนะ เริ่มกันเลยด้วยนรกขุมที่หนึ่ง ชื่อว่าสัญชีวนรก แปลว่านรกที่ไม่มีวันตาย นรกแห่งนี้นะคุณโยม มีสิ่งที่เรียกว่าลมบาป ผู้ที่ไปเกิดในนรกขุมนี้ก็จะเป็นสัตว์นรกที่ถูกทรมานด้วยวิธีต่างๆนานามากมาย ไม่ว่าจะเป็นบางตัวเนี่ยก็โดนเอาตัวเนี่ยไปนาบบนแผ่นเหล็กร้อนแดงนะ พอขาดใจตายไอ้ลมบาปตัวเนี้ยก็พัดมาทำให้ตัวเองเนี่ยฟื้นขึ้นมาใหม่ แล้วก็ต้องโดนลงทัณฑ์อยู่แบบนั้นตลอดนานแสนนาน บางทีก็โดนเอามีดเอาขวานเนี่ยจามเนื้อจามหนังตัวเอง บางพวกเนี่ยก็มีเล็บมือเล็บเท้าที่งอกออกมาเป็นอาวุธต่างๆ เช่นหอกเช่นดาบ อ่า พอเจอพวกกันเองเนี่ยแทนที่จะทำกันได้เฮ้ทักทาย แต่ก็ไม่ได้ทักทายกัน เหมือนไปโกรธเคืองกันมาจากไหนนะ ก็ไล่ฆ่ากันอยู่แบบนั้นแหละ ตลอดกาลนาน นรกกลุ่มนี้นะคุณโยมมีอายุทั้งหมด ห้าร้อย ปีนรก หรือประมาณ เก้า ล้านปีมนุษย์ ผู้ที่ทำบาปอะไรถึงจะมาเกิดในนรกกลุ่มนี้นะ คนผู้นั้นก็คือคนที่มักจะทำร้ายสัตว์ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นเป็นประจำ คนเหล่านี้เวลาตายไปเนี่ยก็จะต้องตกนรกขุมที่หนึ่งนี่แหละ สัญชีวนรก เรามาต่อกันที่นรกขุมที่สอง กาลสุตตนรก เป็นนรกด้ายดำนะ คือเป็นนรกที่นายนิรยาบาลเนี่ยนะ เขาจะเอาด้ายดำที่มีขนาด ลำเท่าต้นตาลเนี่ยมาดีดใส่สัตว์นรกเหล่านั้น พอหลังจากที่โดนด้ายดำเนี่ยทำมาร์กเอาไว้อะนะ นายนิรยาบาลก็จะนำเลื่อยนรกที่ลุกเป็นเปลวไฟเนี่ยเข้ามาเลื่อยเฉือนเนื้อเฉือนหนังสัตว์นรกตามที่ตัวเองเนี่ยได้ทำมาร์กเอาไว้ สัตว์นรกเนี่ยก็ดิ้นทุรนทุรายทรมานด้วยความเจ็บปวด จะลุกไปไหนก็ไม่ได้ เพราะโดนนายนิรยาบาลจับขึงเอาไว้อยู่ พอสัตว์นรกบางจำพวกเนี่ยเห็นการทรมานแบบนั้นเนี่ยก็เกิดหวาดกลัวสุดขีดเลย วิ่งไปวิ่งมากระวนกระวายหาที่สิ้นสุดไม่ได้ นายนิรยาบาลก็ตะโกนลั่นคำรามคำรนนะสัตว์นรกเหล่านั้นเนี่ยก็กลัวเข้าไปใหญ่จนต้องวิ่งเข้าไปเหยียบกันเองนะ พอวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยมันก็มีแผ่นกระดานเหล็กที่คมมากๆ แล้วก็มีไฟท่วมเลยนะ เข้ามาตัดร่างสัตว์นรกเหล่านั้นให้เป็นชิ้นๆๆๆอีกเช่นกัน สัตว์นรกกลุ่มนี้นะ ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในนรกอย่างเงี้ย เป็นเวลาถึง หนึ่งพัน ปีนรก หรือถ้าเทียบเป็นเวลามนุษย์ก็ สามสิบหก ล้านปีมนุษย์นั่นเอง ผู้ที่ทำวิบากกรรมอะไรถึงต้องมาตกในนรกขุมที่สองนี้ นั่นคือเป็นผู้ที่คิดร้ายต่อผู้มีพระคุณไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาครูบาอาจารย์ หรือมักฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทำให้สัตว์พบกับความทุกข์ยากลำบากเจ็บป่วยล้มตาย ผลวิบากตัวนี้ก็จะทำให้ต้องมาเกิดในนรกขุมนี้นั่นเอง ต่อไปนรกขุมที่สามชื่อว่าสังคาตะนรก เป็นนรกที่บดขยี้สัตว์นรกต่างๆนะ สัตว์นรกที่อยู่ในภพภูมิเนี่ยนะคุณโยมก็จะมีรูปร่างแปลกประหลาดพิกลพิการมากๆเลย บางตัวหัวเป็นควายตัวเป็นคน บางตัวก็หัวเป็นคนตัวเป็นควาย บางตัวก็หัวเป็นหมูหมากาไก่สารพัดสัตว์นะ บางตัวก็ตัวเป็นหมูหมากาไก่แบบนั้นเลยนะ แต่หัวเป็นคนมีหลายรูปแบบมาก ก็เป็นสัตว์นรกที่มีหลายเวอร์ชั่นมากเลยคุณโยมนะ สัตว์นรกในที่นี้เนี่ยนะคุณโยมก็จะต้องรับวิบากกรรมด้วยการจับสัตว์นรกรูปร่างแปลกประหลาดเหล่านั้นเนี่ยผูกด้วยโซ่ที่ร้อนเป็นไฟรวมกันไว้บนคอนะคุณโยม นายนิรยาบาลเนี่ยก็จะเอาค้อนเหล็กเนี่ยทุบตีสัตว์นรกเหล่านั้นจนร่างแหลกละเอียดเลยคุณโยม พอลมบาปพัดมาเนี่ยก็กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่อีก นายนิรยาบาลบางจำพวกก็จับสัตว์นรกเหล่านั้นเนี่ยไปนอนปิ้งบนถ่านอยู่แบบนั้นเนี่ยเผาไหม้ไปตลอดกาลนานนะสัตว์นรกก็ทำอะไรไม่ได้เลย ดิ้นไปดิ้นมาอยู่แบบนั้นด้วยความทุกข์ทรมาน นายนิรยาบาลบางจำพวกเนี่ยก็ตะโกนร้องคำรนคำรามอีกว่ากูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง ให้สัตว์นรกเหล่านั้นเนี่ยกลัวจนหนีหัวซุกหัวซุนนะพอหนีไปหนีมาเนี่ยก็เกิดเปลวไฟเนี่ยล้อมรอบตัวสัตว์นรกเหล่านั้นเอาไว้ จนสัตว์นรกเหล่านั้นเนี่ยถูกเผาไหม้ไป ทีนี้ก็ปรากฏเป็นภูเขาลูกใหญ่สองลูกเนี่ยวิ่งมาบดขยี้สัตว์นรกในภพภูมินั้นจนแหลกละเอียดหมดเลย หรือบางทีเนี่ยนายนิรยาบาลเนี่ยก็จะจับสัตว์นรกเหล่านั้นเนี่ยฝังลงไปในดินที่เป็นพื้นแผ่นเหล็กเนี่ยลึกแค่บั้นเอวนะ ก็คือเหมือนกับมีครึ่งตัวบนอ่ะ เออ สักพักหนึ่งเนี่ยก็มีภูเขาที่เต็มไปด้วยเปลวไฟเนี่ยพุ่งเข้ามาทับสัตว์นรกเหล่านั้นจนร่างแหลกละเอียดเผาไหม้ พอลมกำพัดมาเนี่ยสัตว์นรกเหล่านั้นเนี่ยก็เกิดใหม่อีก แล้วก็ต้องโดนทรมานอย่างนี้อีกนานแสนนานเลยคุณโยม เวลาในนรกขุมที่สามเนี่ยก็เท่ากับ สองพัน ปีนรกหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีมนุษย์นั่นเอง ผลกรรมอะไรที่ทำให้มาเกิดในนรกขุมที่สาม มักเป็นคนที่ใจบาป หยาบช้า ก่ออกุศลกรรมคือกรรมไม่ดีเป็นประจำ เป็นเนืองนิดทำทุกวัน ฆ่าสัตว์ให้ตายตกไปตามกันเป็นประจำ ผลของกรรมชั่วจึงทำให้มาเกิดในนรกขุมนี้นั่นเอง ต่อไปนรกขุมที่สี่ชื่อว่าโรรุวานรก โรรุวานรกเนี่ยนะคุณโยม เป็นนรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ นะ เป็นนรกที่มีดอกบัวนรกเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีสัตว์นรกเนี่ยนอนเนี่ยคางก็จมลงไปในดอกบัว นะ มือเนี่ยก็จมลงไปในดอกบัวถึงแค่ข้อมือเอง เท้าก็จมลงไปในดอกบัวถึงแค่ข้อเท้า ลุกไปไหนไม่ได้เลยต้องดิ้นทุกข์ทรมานแดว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 อยู่แบบนั้นอ่ะนะ แล้วก็มีไฟเนี่ยลุกท่วมเผาดอกบัวเหล่านั้นเนี่ย ให้มอดไหม้ไปพร้อมกับสัตว์นรกเหล่านั้นเลย อายุของสัตว์นรกที่อยู่ในนรกขุมที่สี่นี้ก็เท่ากับ สี่พัน ปีนรก หรือประมาณ สองร้อยสามสิบสี่ ล้านปีมนุษย์นั่นเอง กรรมอะไรที่ทำให้มาเกิดในนรกขุมนี้นะ หนึ่งเลยชอบจับเอาสัตว์เป็นๆเนี่ยมาปิ้งย่าง แล้วกินเป็นอาหารเป็นประจำ หรือไม่ก็เคยเป็นตุลาการนะ ตัดสินคนอื่นด้วยความไม่ยุติธรรม เห็นแก่สินบาทค่าสินบน เห็นแก่ประโยชน์ของพวกพ้องหรือประโยชน์ส่วนตน บางคนในตอนเป็นมนุษย์เนี่ยก็เคยรุกบ้านที่ดินของผู้อื่น คบชู้สู่ชายสู่หญิง หรือฉ้อโกงลักทรัพย์ ในสมบัติที่เขาถวายเข้าศาสนานะคุณโยม เมื่อตายไปแล้วก็จะต้องมาเกิดในนรกขุมนี้แหละ ต่อไปเราก็จะมากันที่นรกขุมที่ห้า ขุมถัดไปที่ชื่อว่ามหาโรรุวนรก คือนรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องครวญครางมากมาย นะสัตว์นรกในนรกขุมนี้เนี่ยก็จะต้องถูกผูกติดไว้กับดอกบัวนรก แต่เป็นท่ายืนนะคุณโยม ไม่ใช่ท่านอนแบบนรกขุมที่สี่ อันนี้เป็นท่ายืนนะ เท่มากนะ ซึ่งดอกบัวในนรกขุมเนี้ยก็มีกลีบเนี่ย ซึ่งกลีบเนี่ยคมมากแล้วก็มีความเป็นกรดสูงมากด้วย แถมยังร้อนแดงไปด้วยเปลวไฟที่ลุกขึ้นมาจากดอกบัวอีก ไฟเนี่ยก็ไหม้สัตว์นรกเหล่านั้นให้ทุกข์ทรมานอยู่แบบนั้นเลย คือสัตว์นรกเหล่านี้น่าสงสารนะคุณโยม จะตายมันก็ไม่ตายอ่ะ แต่ก็ต้องโดนไฟเผาอยู่แบบนั้นไม่พอนะ นายนิยบาลเนี่ยก็ยังเอากระบองเหล็กแดงเนี่ยนะ ที่มีไฟลุกท่วมเลยมาฟาดกระหน่ำซ้ำสัตว์นรกเหล่านั้นอีก แต่ สัตว์นรกเหล่านั้นก็ไม่ตายนะ ต้องโดนฟาดโดนเผาอยู่แบบนั้นเนี่ยตลอดกาลนานเลยนะ อายุขัยของสัตว์นรกในนรกกลุ่มที่ห้านี้ก็คือ แปดพัน ปีนรก ถ้าเทียบเป็นเวลามนุษย์ก็คือ เก้าพันสองร้อยสิบหก ล้านปี วิบากกรรมของสัตว์นรกที่มาเกิดในนรกกลุ่มนี้นะคุณโยม ก็คือเป็นพวกที่ในตอนเป็นมนุษย์เนี่ยมีจิตใจที่ลามก สกปรก หยาบช้า ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตด้วยความโกรธ ไม่ว่าจะเป็นฆ่ามนุษย์หรือฆ่าสัตว์เดรัจฉาน ทำชั่วต่างๆโดยความคิดที่มีความอาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมอยู่ ก็เลยต้องมาเกิดในนรกขุมนี้นั่นเอง ต่อไปก็ไปต่อกันที่นรกขุมที่หกที่มีชื่อว่า ตาปะนะนรก สัตว์นรกที่อยู่ในนรกขุมนี้นะคุณโยม ก็จะถูกนายนิรยาบาลเนี่ยวิ่งไล่ต้อนขึ้นไปบนปลายเหลาเหล็กแหลม นะ พอขึ้นไปบนปลายเหลาเหล็กแหลมเนี่ยก็จะถูกบังคับให้ตัวเองเนี่ยเสียบบนปลายเหลาเหล็กแหลมอย่างนั้น แล้วก็มีไฟลุกโชติช่วงขึ้นมาจากข้างล่างปลายเหลาเหล็กนะ เผาไหม้สัตว์นรกเหล่านั้นให้ไหม้เกรียมเลยนะ อารมณ์เหมือนไอเนี่ยคุณโยมลูกชิ้นปิ้งอ่ะ เออ แบบนั้นเลยนะ พอสัตว์นรกเหล่านั้นเนี่ยไหม้เกรียมนะ ก็มีสัตว์ที่เรียกว่าสุนัขนรก ตัวใหญ่เท่าช้างสารเลย กระเฮี้ยนกระหือรือด้วยความหิวโหย วิ่งเข้ามากระโจนเข้ามางับสัตว์นรก ลงไปแทะกิน จนไม่เหลือชิ้นดีเลย พอลมกรรมพัดมาเนี่ย ก็ทำให้สัตว์นรกเหล่านั้นเนี่ยฟื้นกลับขึ้นมาใหม่อีก แล้วก็ต้องมาเผชิญกรรมแบบนี้อีกตลอดเวลาทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน ปีนรก โดยเทียบเป็นเวลาของมนุษย์เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยสิบสอง ล้านปีมนุษย์ วิบากกรรมอะไรที่จะทำให้มาเกิดในนรกขุมที่หกนี้ ในตอนเป็นมนุษย์เนี่ยนะคุณโยม มักสร้างบาปด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง โดยที่ไม่ได้ตรึกตรองคิดพิจารณาอะไรเลย ก็เช่นเหมือนนายพรานนะนะที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วก็เอาเนื้อเหล่านั้นเนี่ยมากินโดยที่ไม่ได้คิดว่าสัตว์เหล่านั้นเนี่ย เออ มันมีลูกมีพ่อมีแม่รออยู่หรือเปล่า หรือว่ามันเจ็บปวดทรมานแค่ไหน ไม่เคยคิดถึงจุดนี้ ไม่เคยคิดถึงใจคนอื่น ไม่เคยคิดถึงเมตตาต่อสัตว์อื่นเลย ทำให้ตอนตายไปเนี่ยต้องมาเกิดในนรกขุมที่หกเนี่ยนะคุณโยม ต่อไปแล้วก็มาต่อกันที่นรกขุมที่เจ็ด มีชื่อว่ามหาตาปานนรก คือนรกที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนเหนือประมาณเลยนะ สัตว์นรกในนรกขุมนี้นะคุณโยม ก็จะถูกนายนิรยาบาลเนี่ยวิ่งไล่ไปยังบนภูเขานะ แล้วก็ถูกลมเนี่ยที่มีความเป็นกรดสูงมากพัดมา ทำให้สัตว์นรกเหล่านั้นเนี่ยตกลงมาแล้วก็ถูกเสียบด้วยเหลาเหล็กแหลม ซึ่งก็ไม่ธรรมดาด้วยนะ ทั้งบนภูเขาทั้งเหลาเหล็กแหลมตรงนั้นนะก็ทุกอย่างก็ลุกเป็นไฟหมดเลย ไม่มีอะไรในนรกขุมนี้เลยที่ไม่ลุกเป็นไฟ อายุของสัตว์นรกขุมนี้นะคุณโยมก็อยู่ที่ประมาณครึ่งอันตรกัปนะ ถ้าเทียบเป็นเวลามนุษย์เนี่ยหาประมาณไม่ได้แล้ว ครึ่งอันตรกัปเนี่ยนะคุณโยมถือว่านานมากเลยทีเดียว วิบากกรรมอะไรที่จะทำให้มาเกิดในนรกขุมนี้เนี่ยก็คือเป็นพวกใจบาปหยาบช้าหนาไปด้วยโลภโกรธหลงยิ่งกว่าพวกที่ไปตกในนรกขุมที่หกอีกนะ พอร่างกายถูกทำลายตายไปแล้วเนี่ยก็จะต้องมาเกิดในนรกขุมนี้ ไม่ว่าจะทำบาปอะไรก็ตาม เขาเหล่านั้นก็ไม่เคยรู้สึกผิดกับการทำบาปอะไรเลย ทำให้ต้องมาเกิดในนรกขุมนี้นั่นแหละคุณโยม อันนี้ก็เป็นนรกขุมที่แปดนะ ก็จะเป็นมหานรกขุมสุดท้ายที่ชื่อว่าอเวจีมหานรก คือนรกที่ปราศจากความเบาบางแห่งทุกข์นะครับ ก็คือนั่นแหละ คือหนักไปด้วยทุกข์อยู่ตลอดเวลาเวลานะครับ ต้องบอกก่อนว่าสัตว์นรกที่มาตกในนรกขุมนี้เนี่ยคือเยอะมากๆคุณโยม มันเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็แต่ละตัวที่ตกลงมาเนี่ยนะ ก็จะถูกค้างไว้สต็อปไว้อยู่แบบนั้นเลย เช่นบางคนเนี่ยฆ่าพ่อ แทงพ่อด้วยมีดท่าแบบไหน พอตายไปแล้วตกนรกขุมนี้ ก็จะยืนสตาร์ฟไว้อยู่ท่าแบบนั้นเหมือนหุ่นนิ่งเลย แล้วก็มีไฟเนี่ยลุกท่วมอยู่ตลอดเวลา ก็คือทำบาปท่าไหนต้องมาอยู่ท่านั้นแหละนะ บางคนยืนทำบาปก็ได้รับผลกรรมในท่ายืน บางคนนอนทำบาปก็ได้รับผลกรรมในท่านอน นั่งทำบาปก็ได้รับผลกรรมในท่านั่ง อายุขัยของสัตว์ที่อยู่ในอเวจีมหานรกเนี่ยนะคุณโยมก็เท่ากับอันตรกัปหนึ่งเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวหลวงพี่จะทำคลิปอธิบายต่อๆไปเนาะว่าไอ้ช่วงเวลาเนี่ยมันยาวนานกันขนาดไหน มันเทียบเป็นเวลาได้ไหมนะคุณโยม เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปกัน แล้วก็สัตว์นรกที่จะมาเกิดในนรกกลุ่มนี้เนี่ยทำวิบากกรรมอะไรไว้ นั่นก็คือทำอนันตริยกรรมห้าประการ ข้อหนึ่งฆ่าบิดา ข้อสองฆ่ามารดา ข้อสามฆ่าพระอรหันต์ ข้อสี่ทำพระพุทธเจ้าห่อเลือด ข้อห้ายุยงหมู่สงฆ์ให้แตกคอกัน ถ้าเปรียบเทียบกันก็คือพระเทวทัตแหละนะ ในตอนที่สมัยพุทธกาลก็แบ่งแยกหมู่สงฆ์ออกเป็นสองฝ่าย ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยอยากมีอำนาจเหมือนดั่งพระพุทธเจ้า ทำให้เขาเนี่ยก็ต้องไปตกนรกอเวจีนั่นเอง นี่ก็เป็นเรื่องราวของนรกทั้งแปดขุม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่นรกขุมพิเศษ คือขุมที่เก้า Exclusive มากขุมนี้นะ เรียกว่าโลกันตนรก โลกันตนรกเนี่ยนะคุณโยม เป็นนรกเย็นนะครับ อยู่นอกเหนือจักรวาล คือไม่ได้อยู่ในภพภูมิไหนเลย อยู่นอกเหนือไปเลย สัตว์นรกเหล่านี้พอตายไปเนี่ย ก็จะมาเกาะอยู่ตามขอบผนังที่เขาเรียกว่าขอบผนังจักรวาลนะ เกาะอยู่แบบนั้นนานแสนนานพอตัวเองเนี่ยรู้สึกหิวโหย ก็เอื้อมมือไปแตะโดนอะไรสักอย่าง ซึ่งก็คือสัตว์นรกตัวอื่นนั่นแหละ พอไปแตะเข้าก็นึกว่าของกิน ก็เลยหยิบมาเพื่อที่จะกิน ปรากฏว่าก็เกิดการตีกันทะเลาะกัน ร่วงหล่นลงมาจากหน้าผานั้นน่ะ ลงไปสู่ทะเลด้านล่าง ซึ่งเป็นทะเลน้ำกรด พอลงไปปุ๊บร่างแตกสลายเลยนะครับ เราก็ต้องมาเกิดเกาะอยู่แบบนั้นใหม่ เป็นเวลาถึงหนึ่งพุทธันดรด้วยกัน คือเป็นพวกที่ทำกรรมหนักเอาไว้มากเลย ประทุษร้ายต่อผู้มีพระคุณบิดามารดา ยิ่งกว่าฆ่าอีก บางคนเนี่ยแค่ฆ่าด้วยความเพ้อใจก็คือจบ แต่คนเนี้ยมีความคิดยิ่งกว่าฆ่า เช่นการทรมานให้ตาย การทรมานให้ตายอย่างช้าๆ เผาวัดวาอาราม ทำให้ผู้ทรงศีลผู้ปฏิบัติธรรมหรือพระอรหันต์เนี่ยตาย แล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกผิด มีความชั่วช้าสามานมาก จึงต้องทำให้พวกเขาเนี่ยมาเกิดในนรกขุมนี้แหละคุณโยม เป็นยังไงบ้างครับ เรื่องราวอันแสนน่ากลัวของนรก ทำให้เราไม่อยากทำบาปมากขึ้นหรือเปล่า นะ ถ้าเป็นเช่นนั้นหลวงพี่ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ที่นี้เนี่ยก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ ใครสนใจที่มาปฏิบัติธรรมนะศูนย์สมาธิประทีปโลก ตำบลไร่รถ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอท เอ็น ไอ อาร์ วี เอ เอ็น เอ เก้าเก้า ทักมาสอบถามจองคอร์สได้เลยนะคุณโยม ไม่ได้เปิดให้ปฏิบัติกันทุกๆวัน แล้วก็รับจำนวนจำกัดด้วยนะ แล้วเรามาเจอกัน การทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้ผ่องใสเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนควรทำ เจริญพร